ນະ ທັກທາຍສະບາຍດີເດີ FC ທຸກທ່ານ ເພາະວ່າມື້ນີ້ເຮົາຈະໄດ້ເດີນທາງຂຶ້ນປ່າອີກກ່ອນທຸກຄົນເອີຍ. ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນເຫິງແລ້ວ ຂຶ້ນປ່ານະ ປີໜຶ່ງແລ້ວ. ມື້ນີ້ເຮົາຊິເດີນທາງຂຶ້ນກ່ອນ ຂຶ້ນກັບເຂົານາຍພານຕົ້ນເພິ່ນກັບບ່າວໃໝ່ ສາມຄົນ ໄດ້ຫຼືບໍ່ໄດ້ຕິດຕາມຕາມທີຫຼັງ ເຮົາວ່າຫາຢູ່ຫາກິນຢູ່ປ່າກະນະ ເຮົາຊິເດີນທາງໄປກ່ອນບັດນີ້. ປ່າກຳຫຼາຍ ເພິ່ນລັດຂັບລົດໄຖ ລົດໄປແງ່. ປ່າກໍຮອດຕອນສູງເລີຍທຸກຄົນເອີຍ ນ້ຳມັນຍັງບໍ່ທັນຫຼາຍ ຖ້ານ້ຳຫຼາຍໂອ້ ມັນຈັກເອົາ ຝົນນະກະຕົກໃໝ່. ບາດນີ້ຈາກເຮົາເດີນທາງມາປ່າກໍຮອດບ່ອນເຮົາພັກເຊົາແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ. ບ່ອນຢູ່ບ່ອນເຊົາເຮົາກາງພະຍາງຮຽບຮ້ອຍ. ນາຍພານຕົ້ນເພິ່ນກໍໄປແລ້ວກັບນາຍພານໃໝ່ ຍັງເຫຼືອແຕ່ເຮົາ. ເຮົາຊິເດີນທາງໄປຫາຢູ່ຫາກິນຍາມແລງກ່ອນບາດນີ້ ຈັກຊິໄດ້ຫຍັງແຫຼະ. ເຮົາຊິເດີນທາງອອກຈາກບ່ອນໄປຫາຢູ່ຫາກິນກ່ອນ ຫາສັດຫາຍິງມາຮອດປ່າແລ້ວ. ໄປນີ້ຖ້າມືດກໍເຮົາຊິການມາເລີຍໄດ໋ ໂຄມກໍຖືໄປລະ. ມາຮອດກໍບໍ່ມີຂອງກິນ ກໍພາໄປກັນໄປ ໃຜໄປມັນ ໄປຫາຢູ່ຫາກິນ. ໝານຫຼືບໍ່ໝານຕິດຕາມໄດ້ທີຫຼັງເລີຍທຸກຄົນເອີຍ. ແຕ່ນາຍພານຕົ້ນເພິ່ນເຄີຍໝານໄດ໋ ເພິ່ນມາກັບນາຍພານທອງເພິ່ນໄດ໋. ແຕ່ເຮົາມານຳໝານຫຼືບໍ່ໝານຍັງບໍ່ຈັກ. ໂອ້ ແດດຄັກເລີຍ ຖືມາ ມາຈະພໍແລງຈັກແດດແຫຼະ ຕອນແລງມື້ນີ້ນະ. ວ່າມາເຊົ້ານີ້ມືດຝົນກຸ້ມໆ ຫົວຝົນຊິຕົກພຸ້ນແຫຼະ. ຖ້າຝົນບໍ່ຕົກທີ່ເຮົາກໍອາກາດຍາມແລງຄັກທຸກຄົນ ມື້ແລງນີ້ ໃບຕອງກໍບໍ່ດັງເລີຍ ໃບຕອງກໍຊຸ່ມເລີຍ ອາກາດຫາຍິງກໍຄັກ. ຖ້າໃບຕອງດັງນະ ໂອ້ຍ ອາກາດຫາຍິງກໍບໍ່ຄັກ ມັນດັງໂພດ.
ก็เหาะแหะก็บ่หองโอ้ ก็หองพอได้จอบยิง ขีดเพียง โอ้โหหมูทุกคนเลย หมูป่า แม่มันใหญ่ตึกเลย ตัวนี้ได้สองเชาะสามเชาะแม่มันนะ บ่ไม่กับบ่ตนเป็นเคยได้เลย เงาดงนี้แหละหอยมันตามทางมีหลายอยู่ โอ้ปลายิงปืนอ้อยัดปืนลายมาหาเวียนหมู ทางเดินทางไปอะ มาใหม่ทุกคนเลยกินมาใหม่เห็นที่นี่ เห็นกระทับกินมาใหม่ แมลงเขาจะมาการเบิ่ง โอ้เต็มหมดแถวนะผมนะขี้ปลามันกัดหลายเลย แมลงมันจอบการมาของที่พอก็มีที่เห็นกินมาใหม่นี่ ต้นมันต้นมะไหม ไปแมลงอันนี้มาจอบเบิ่ง มาถึงเจ้าเดินทางมาก็เหาะมันห้องมันถูกมาโปกโปกถูกก็เหาะ เอายิ่งตกเลย ก็เหาะนะจะเอาไปหาเบิ่งก่อนเห็นหรือบ่เห็นยัง เพิ่นเว้าทุกคนนะจะเอาไปหาเบิ่งก่อนตกจะตกเลย ยับเอาไปหาเบิ่งก่อนเอายิ่งตกนะ คือเฮาเก็บกระเหาะ ยิงกระเหาะได้แล้วทุกคนเลย ได้กระเหาะตัวนึงแล้วหากินแลงกัน มาดีจ้า เฮาได้กระเหาะ เฮาสิเดินทางไปต่ออีก หนทางเฮาไปก็หลงหนทางเลยทุกคนเลย หกหมดละ ได้ปีกว่าแล้วเฮาบ่ได้เฮาดงนี่นะ บ่จื่อทางเจ้าไป หนทางไปก็แล้วหลงทางเลย เฮาบ่ได้มาดู จะไปทางใดทางยา ทางไปก็ ถึงทางเดินทางไปอยู่หากินกับคำเติมทุกคนเลย แต่ใคร แต่เฮาได้กระเหาะตัวนึงเลย กินแลงเฮาก็ ตะเว็นตกต่ำแล้วตอนนี้ หนทางเฮาเดินทางไปหาอยู่หากินกับค่ำเข้ามาทุกคนเลย จันแมงอีก็ฮ้องเลย ค่ำๆ เลย ค่ำก็การเลาะมือเลย โคมก็ถือมานำเลย จะเดินทางไปเลย เพื่อเฮาหายิงก็เฮาลัดมาแต่ด่านประจันน้อย ลัดเลยโดนความผาโดนผานั้นบัดนี้ ความผาโดนน้อยผานั้นก่อน เดินทางมาถึงเลย มาคอยให้ดูน้อยเลย น้ำห้วยโดนน้อยจะหลายจัก ถ้าน้ำห้วยหลายความบ่ได้สมุน โอ้ บ่หลายปานใดน้ำบ่ ตอนนี้ยังได้อยู่ดอกนี่นะ น้ำห้วยโดนน้อย ถ้ามันหลาย ความบ่ได้ ห้วยมันยาว น้ำก็หลาย มะไว ตอนนี้ฝนเซาตกมันก็บ่หลายปานใดเฮา ยังแต่ก็ห้ามได้ โอ้ น้ำใสงาม อาบชุ่มเย็นทุกคนเลย สิกระเหาะฮ้องทุกคนเลย สิมืดแล้วตอนนี้นะ โอ้ บ่ทัน โอ้ ปลายไม้ใหญ่พุ้นนะ ตอนนี้ก็มืดแล้วทุกคนเลย สิลงมืดแล้ว เจ้าก็เหาะไปก็บ่ทัน ปลายไม้อุ้มไม้ใหญ่พุ้นเลย บ่เห็นมันซ้ำ เฮาก็เลยไปต่อก่อน มืดแล้ว วายมือหาบ่อนเอาแล้ว แต่เอามือบ่อนก็ยังบ่ทันฮอดดอก ต้องค่ำก่อน นะทุกคนเลย ตอนนี้ก็มืดแล้ว เฮาเดินทางเมือบ่อนก็ยังบ่ทันฮอด มืดก่อน เฮาจะใส่โคมเมือเลยนี่ กายนี่ก็เอาเมือเลย โอ้ กบสิตาเห็นเลยทุกคน กบสิตาเห็น สิตาเห็น เอาไปยิงก่อน ตอนนี้ก็ยิงเห็นก็ตกแล้วทุกคนเลย โอ้ มันอยู่โพงเคอเทิงพุ้นน่ะ เห็นนะ เอายิงตกมา เฮาจะเอาไปเบิ่งก่อน ใจตาจะใหญ่เลย เพิ่งสิมันเห็น ตกมุมใดจึง โอ้ แม่นอีหลี นี่ ตกแล้วทุกคน ได้เห็นอมใหญ่หนึ่ง ที่เฮายิงเห็นก็เฮาเก็บได้ทุกคน ได้เห็นเฮานะ เฮาสิเลาะเมือเลยๆ เด้อบัดนี้ เพราะว่าเห็นเฮาก็ได้ ก็เฮาก็ได้ ทางเดินทางเมือยังบ่ทันฮอด โอ้ ยังไกลเลยทุกคนเลย มืดเลย คือการเมือทางบ่พบไก่บ่เมือทาง ได้กินก้อยไก่เติงนะ บัดหลังจากเฮามาฮอด เดินทางมาหาการหายิงก็ฮอดบ่อนแล้วทุกคนเลย บ่าวทองเพิ่นกะโละ คนก็เฮาได้มาเมื่อเว็นนี่แหละ โอ้
นายพรานมา
ทางบ่าวต้นเพิ่นก็หิ้วเห็นใบจี้เลย เห็นเฮาได้มื้อค่ำนี่นะ
พรานต้นก็มาตัดจี้ขาวทีเดียวได้
ของแท้
นี่ยางเอาไปตัดไม้อันนั้นมาเนาะเฮ้ย ดีหมอจี้ขาวเนาะ ยางเอาไป
คือหม้ออบเห็นบ่าวต้นเพิ่นเห็น เฮาที่ได้มาเนี่ยทุกคนเลย ครบเลย คืออบเครื่องท้องมันสิอยู่แรง ฝนก็ตกแล้ว โอ้ ได้กินข้าวแลงครับ ฝนตกก่อน
ยามมันเลยเนาะ
เออ ยามฝนละ
โห มันก็จริงเลยเนาะ ถ้าเกิดพร้อม
ตัวใหม่ปิ้ง โอ้ ปิ้งแห้งไว้เลย
เปล่านะ
โอ้ ท้องเห็นที่สุดเลย จนตักแกงให้เขากินน้ำก็บัดนี้ ดึกแล้วทุกคนเลยจ้ะ โอ้ อายโทษไปแจกเลย
สามคน
โอ้ย จะไปชุบให้เรียบร้อยนะ ยายเขาก่อน มา มาทุกคนมากินข้าวแลงกันมา
สี่ห้าบอกเด้อ
คู่คนท้องเห็น
อ่านคำลูกหลานจะกินข้าวมี
นุ่งเนาะ
นุ่งไปแล้วนะ จมตกนี่แห้งเต็งละ
มีแต่แม่เฮ้อนี่นะ
มีแม่
เล็กน้อยไปแล้วพุ่น
เดี๋ยว
เล็ก
โอ้ย
น้อยอยู่ กินต่อละ
มันบ่ น่าบ่เล็กบ่
ตะกุงบ่เนาะ
นี่ตะกุงบ่ได้นะ
เป็นชีวิตที่บ้าน ต้องกินเลย
เอ้าอิ่มไปพ้นไหมมากินข้าวนะ
ปั่นทีเดียว
ตอนน้ำลูกน้ำเต้าเนี่ย อบเห็น
อ่ะวันนี้เจ้าว่าเฮาสิเข้ากินน้ำยาไว้ได้ปิดคลิปนี้ไว้ขอขอบมุกขอบใจผู้ติดตามรับชมคลิปหน้าพบกันใหม่